ท้องฟ้ายามสดใส ยิ่งมองที่ไรก็ดูสวยดี ไม่รู้วันในคืนนี้ บางทีก็อาจจะมีฝนมา นั่งมองดูรถติด บางทีก็อาจจะมีเหตุการณ์ บางอย่าง ผู้คนเดินผ่านมา แต่ก็มีบางคราที่ต้องเหลือเพียงแค่ฉัน เกิดเป็นคำถาม เพราะฉันแค่อยากรู้
เป็นอะไรเปล่าครับ
สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหม
แป๊บแป๊บ
สักวันที่เราต้องห่างไกลเมื่อวันเวลาต้องเปลี่ยนไป อยากให้เธอ
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
นัด แกฉันว่าฉันมีความรักอะ
ความรักความลับกับใคร
กับพี่คำพี
พี่คัมภีร์กับแกคนละฐานันดรกันเลย
โอ้ นั่นดิ พี่คำพีคะหนูซื้อความรักมาฝากพี่ค่ะหนูชอบพี่จริงๆนะคะ
แต่ก็ว่าไปอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนฐานันดรของเราอ่ะให้เท่ากับพี่คัมภีร์ให้ได้
ใช่
ลดน้ำหนัก เหนื่อยจะตายชักฉันนั้นทำเพื่ออะไร อดอาหารทั้งข้าวหวานเก็บกดทุกความต้องการรู้ไหมฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้เธอรัก
นั่นไงพี่คัมภีร์อ่ะแกเข้าไปบอกเลยแกเข้าไปบอกเร็วๆแกเข้าไปบอกเลยแกเข้าไปเลยเร็ว
เฮ้ยมึงกูมีเรื่องจะเมาส์ว่ะ คือแบบเมื่อคืนอ่ะหืมเด็ดมากเลยผู้ชายคนนั้นน่ะหืม
ถ้าหากรักนี้ไม่บอก
พี่คำพีเป็นของแก เออเราจะทำทุกอย่างอย่างเงี้ยไปเพื่ออะไรอ่ะ
พลอยอยู่ในสายตาเราเสมอ
ฉันคงต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอกหรือไว้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ